สามเหรียญพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ด และมินบุรี ห้องพักสวย อาหารมากกว่า สี่ร้อย รายการ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส และยิมมวยไทย
โอ้โห จากสนามบินไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ศึกเจ้ามวยไทย ช่องสามถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียนหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด เสียงดังฟังชัดด้วยระบบดิจิตอลกดหนึ่งเซียนอูกดสองชาตรีพระประแดงกดสามจ่าฟองและกดสี่เดี่ยวบางซ่อน อย่าลืม เล่นมวยตู้สู้เขาได้ต้องซิกซีเซียน
บริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาและรับฝากขายอาคารบ้านที่ดินคอนโดติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า จริงใจซื่อสัตย์รับใช้สังคม
ขึ้นสังเวียนรักทีไร สมชายทำท่าเหมือนจะไม่สู้ทุกที
เฮ้ย ลุกลุกสมชายเฮ้ย สมชาย ลุกเลย ลุก ไม่ลุกใช่ไหมต้องเจอนี่
ยาสมุนไพรจีนสรรพคุณบำรุงร่างกาย ฟื้นฟูอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศทั้งชายและหญิง ฟื้นฟูสุขภาพสมชายที่ไม่ยอมสู้ให้กลับมาจุกรูสู้ไม่ถอย คืนความเป็นหนุ่มให้สมชาย สู้ได้ทุกสังเวียนรัก
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการมวยเด็ดเซียนอู๋ครับช่วงนี้ก็เป็นงานประชาสัมพันธ์แหละครับช่วยวิจารณ์ สี่พยัคฆ์กับพลังสิงห์ด้วยครับคุณโอนะครับก็ตามโปรแกรมเดิมๆนี่เขาบอกมีขึ้นป้ายคู่นี้ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ในรายการช่องเจ็ดสีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แจกมานะครับก็มีชกเป็นคู่ที่สองใช่ไหมครับคุณมดครับ
ครับ
ต่อยเป็นคู่ที่สองสี่พยัคฆ์สิทธิ์ห้อมกับพลังสิงห์สราชสีห์ถามผมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของคู่นี้สี่พยัคฆ์สิทธิ์ห้อมมาโชว์ไว้หนึ่งผมเห็นมาสามไฟแล้วถือว่าติดตามนะครับต่อยที่ช่องเจ็ดสีไปต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็สุดท้ายมาต่อยที่เวทีมวยลุมพินีสามไฟที่ผมเห็นนี่ถือว่าเป็นนักชกที่เรื่องของหัวใจเนี่ยสอบผ่านแน่นอนครับเกินร้อยเรื่องของอาวุธมวยก็รุนแรงทุกลูกครับเตะแรงต่อยแรงครับความเป็นมวยถือว่าพอใช้ได้นะครับส่วนเจ้าพลังสิงห์สราชสีห์นี่ถามผมเดี๋ยวขอดูข้อมูลคุณมดหน่อยครับ
ครับ
ก็ตรงนี้นี่เจ้าพลังสิงห์สราชสีห์นี่เมื่อเช้าผมก็ดูจากฟอร์มเก่าๆของเขามานะครับเป็นมวยที่ต้องบอกว่า ผมเห็นแค่ไฟต์เดียวอะมาชกที่ช่องเจ็ดสีคือแพ้ใจสู้สอคำสิงห์ถามว่าติดตามไหมก็ยังไม่ติดตามเท่าไหร่นะครับแล้วก็รูปร่างช่วงชกนี่ก็ถือว่า ไม่ได้เปรียบครับเสียเปรียบด้วยซ้ำคู่นี้ก็บทสรุปโดยรวมผมชอบอยู่ที่เจ้าสี่พยัคฆ์สิทธิ์ห้อมนะครับดูว่าน่าจะดีกว่าตรงที่เรื่องของรูปร่างช่วงชกแล้วก็เรื่องของฟอร์มการชกที่สามไฟต์หลังถือว่าติดตามเหลือเกินครับเด็กคนนี้ครับเอาครับเอาไปดูคู่มวยดีกว่าครับช่องเจ็ดสีแต่เมื่อกี้ถามมาแล้วไปเริ่มช่องเจ็ดสีก่อนแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ วันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมครับ คู่แรกนะครับ เป็นเดชสอเพลินจิต พบกับใจเพชรจิตเมืองนนท์ครับ คู่ที่สองสี่พยัคฆ์สิทธิ์ฮอม พบกับ พลังสิงห์สอราชสีห์คู่ที่สามทะเลทองสอธนาเพชร พบกับวุฒิชัยสิทธิ์เด็ดดวง และคู่เอกเป็นเด่นเชียงขวัญแหลมทองการแพทย์ พบกับสิงห์ดำโชคกันนาครับ
ครับผมเอา เอส เอ็ม เอส ถามต่อมาครับวิจารณ์เป็นเอก กับแสงหิรัญให้หน่อยครับวันที่ให้ผม
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้า ผมจะไปดูเด็กสุราษฎร์นะครับก็ต้องบอกมวยคู่นี้เคยชกกันมาที่เวทีมวยลุมพินีนะครับวันนั้นต้องบอกว่าเรื่องของเกมการชกเนี่ย คนดูมวยส่วนใหญ่จะ ราคาแข็งไปที่เป็นเอกนะครับโดยที่อาวุธมวยเป็นเอกจริงก็ดูไม่ชนะเจ้าแสงหิรัญสักเท่าไหร่ประเภทอาวุธนำหน้าราคาตามหลังอะ
ครับ
แล้วก็บทสรุปว่าเป็นเอกวันนั้นนี่แกได้เปรียบเรื่องของสภาพร่างกายพอเสียดสีไปเสียดสีมาเนี่ยก็อาวุธอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่พอราคานำไปพอจังหวะทำได้ปุ๊บราคาก็จากนะครับก็เป็นเอกเป็นฝ่ายชนะมาตัวที่บอกว่าแสงงานในช่วงนั้นนี่สภาพร่างกายก็ยังถือว่าไม่เต็มที่เท่าไหร่
ครับ
อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ณวันนี้นี่ไฟสุดท้ายเจ้าแสงหิรัญนี่ก็บอกว่ามาชกชนะปิ่นสยามวันนั้นโชว์ได้สวยเหลือเกิน
ครับ
ต่อยแต่ละไฟของแสงหิรัญนี่ช่วงหลังถือว่าไม่ธรรมดาครับร่างกายดีมากๆนะครับเด็กคนนี้เป็นเด็กที่น่าติดตามจะบอกว่าเด็กก็ไม่ใช่นะจะบอกแก่ก็ไม่เชิงเข้าสู่วัยกลางคนประมาณเกือบสามสิบแล้วก็เจ้ารันนี่เขาบอกว่าณตอนนี้ชั่วโมงนี้นี่ร่างกายกลับมาเข้าที่เข้าทางครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หัวใจและกระดูกมวยนี่ ก็รู้จักกันหมดแล้วนะครับต่อยมานานแล้วแล้วเจออย่างเป็นเอกนี่แล้วต้องบอกว่าเจอกันที่ต่างจังหวัดภูธรเนี่ย ก็เรื่องของการชกบางครั้งเรื่องของการชั่งน้ำหนักเนี่ยถามมีการชั่งจริงชั่งจริงนะครับแต่ความเข้มงวดในการชั่งเรื่องเรื่องของต่างๆนี้เขาบอกว่าอาจจะน้อยกว่าที่เมืองกรุงนิดนึงเพราะคู่นี้เอาเป็นว่าปล่อยเวทต่อยดีกว่าถ้าปล่อยเวทต่อยนะครับไม่มีการชั่งน้ำหนักเนี่ยผมชอบแสงหิรัญเพราะว่าหนึ่งอาวุธแกแรงสองหัวใจดี
ครับ
ไม่คุมน้ำหนักปล่อยต่อยเนี่ยอาจจะเสียเปรียบรูปร่างนิดนึงครับแต่เรื่องของอาวุธมวยดีกว่าและประสบการณ์แกเหนือกว่าผมว่าแสงหิรัญเป็นมวยที่น่าลุ้นนะครับเป็นรองก็น่าลองส่วนเป็นเอกนี่ชนะได้จริงครับแต่ต้องบอกว่า เรื่องของประสบการณ์นี่เขาบอกสำคัญสุดคือเรื่องของราคาต่อรองนะครับถ้าไม่แข็งสักอย่างนี่พวกชนะยากก็คู่นี้ผมชอบแสงหิรัญนะครับเอาคุณมดยิ้มอะไรครับ มีอะไรครับ
อาร อารมณ์ดีนิดหน่อยครับ
อารมณ์ดีหน่อยนะครับแล้วเมื่อกี้นี่คู่มวยช่องเจ็ดสีอ่านไปแล้วนี่ชอบคู่ไหนบ้างครับคุณมด
ครับ ผมชอบทะเลทองสอธนาเพชรครับ
ทำไมถึงชอบครับ
ก็เคยเห็นชกที่ช่องเจ็ดสีก็
ครับผม
ชกดีครับ
ประเภทเข่าดี
ครับ
เข่าดีแข็งแรงนะครับเขาบอกจัดมาถูกคู่นะครับสัปดาห์นี้เจ้าทะเลทองพบกับวุฒิชัยสิทธิ์เด็ดดวงก็ต้องบอกว่าทะเลทองไฟสุดท้ายสองไฟสุดท้ายไปสะดุดแพ้จอมโวเสร็จแล้วมาแพ้ขุนศึกเล็กเอาขวัญเมือง
ครับ
ครับผมก็ไฟนี้นี่จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าครับก็ต้องไปถามเจ้าวุฒิชัยสิทธิ์เด็ดดวงซึ่งเป็นมวยเข่าแข็งแรงเช่นกันนะครับถือว่าประกบมาได้อย่างถูกคู่ถูกเวลาเอาครับไปต่ออีกรายการหนึ่งครับถ้าเกิดมีการถ่ายทอดนี้ก็บอกพูดถึงช่องเจ็ดแล้วช่องสามก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับไปมีไปดูครับว่าช่องสามมีอะไรบ้างครับสัปดาห์นี้ครับ
ครับศึกเจ้ามวยไทยครับวันที่สี่ธันวาคมครับคู่แรกเป็นเพชรน้ำหนึ่งพุ่มพันธุ์ม่วงพบกับเพชรสยามจิตเมืองนนท์ครับคู่ที่สองโอโลโนวอเพชรพูนพบกับทวนทองพุ่มพันธุ์ม่วงคู่เอกเป็นเอกประชามีนาโยธินครับพบกับยอดขุนพล เอฟ เอ กรุ๊ปและคู่ที่สี่ศักยภาพศิษย์สองพี่น้องพบกับเพชรพิบูลศิษย์ออดพิบูลครับ
ครับผมก็เป็นคู่มวยของช่องสามศึกเจ้ามวยไทยครับไฮไลท์คู่น่าสนใจของคุณมดนี่ชอบดูคู่ไหนครับ
ก็คู่เอกเหรอครับเอกประชามีนาโยธินกับ ยอดขุนพล เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับ
ทำไมถึงชอบคู่นี้ครับ
ก็เป็นคู่ชิงแชมป์เหรอครับ
ครับผมก็เป็นคู่ชิงแชมป์
ครับ
ครับผมที่ผมถามนี่คือจริงๆบอกว่าน้องมดเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่เข้ามาดูมวยจริงๆก็กี่ปีสองปี
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะครับเขาเป็นเป็นเขาบอกเป็นสายเลือดใหม่นะครับที่เข้ามาดูมวยเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกเรื่องของมลทิน
ครับ
มลทินหรือเปล่าเขาบอกสิ่งเจือปนในเรื่องของสังคมมวยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะเด็กมักจะพูดอะไรที่ตรงตรงกับใจ
ครับ ครับ
อ่าเป็นอย่างนั้นไปเขาบอกว่าถามว่าทำไมถึงชอบดูคู่นี้นะครับคุณมดบอกว่าเป็นการชิงแชมป์นะครับ
ครับ
นอกจากการชิงแชมป์แล้วเนี่ยเป็นนักมวยรุ่นใหญ่นะครับซึ่งออกอาวุธกันได้อย่างสนุกนะครับอย่างเจ้าเอกประชานี่เขาบอกว่าเป็นมวยที่ต่อยสนุกไม่เอาเปรียบคนดูด้วย
ครับ
ต่อยคือพูดจริงถ้าเกิดไม่คิดว่าเรื่องของการได้เสียบนล็อกเนี่ย เรื่องของเกมบนเวทีอย่างเดียวเนี่ยเอกประชาต่อยสนุกมาก
ครับ
ชนะแพ้ไม่รู้ขาดขาดหรือไม่ขาดเราไม่รู้แต่ต่อยสนุกก็มีลุ้นตลอดด้วยครับผมนี่คือสิ่งที่เจ้าเอกประชามีนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าการจัดมวยเนี่ยโปรโมเตอร์ก็ชอบมวยสไตล์นี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าก็แนะนำนะครับใครทำมวยอยู่ก็ทำมวยสไตล์นี้ออกมา
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าติดตลาดแน่นอนก็อย่างเรื่องของ ดาวรุ่งน่าจะเป็นดาวรุ่งแห่งปีก็ได้ว่าได้นะเดอะเล็กลูกจำปาชัย
ครับ
ถือว่าสุดยอดนะครับ
ครับ
ชกสนุกจริงๆ
เมื่อล่าสุดก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมเป็นไงครับกุ๊บกุ๊บ
ก็ชนะ
กุ๊บกุ๊บ
กรุบกรุบครับ
กุ๊บกุ๊บนะครับ อาวุธไม่ชนะครับแต่พอราคาไปนะครับพอราคาไปแล้วพอทำได้เท่านั้นแหละครับเจ้าวันพิชิตลิฟอร์เนียซาวน่าทำท่าอาการยุบหน่อยๆยอมหน่อยๆเรียบร้อยเลยครับก็ตรงนี้ครับก็บอกเป็นกระแสนะครับนอกจากทำมวยคนนิยมแล้วกระแสก็แข็งแรงก็ดีต่างหากเอาครับแล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาวันอังคารหรือว่าวันนี้วันวันนี้วันพฤหัส
ครับ ครับ
อังคารที่ผ่านมานี่ก็เจอทีมงานของครูตุ้มศักดิ์หอมสินนะครับก็เล่นให้ฝากนักมวยมาแจกรายการผม
ครับ
ก็คือตัวแกเองเขามาฝากเนี่ยผมผมอ่านให้อยู่แล้วแต่ได้นักมวยมาฝากเนี่ยผมต้องรีบอ่านให้เลย
ครับ ครับ
เอาเจ้าหนุ่มเทศบาลมามาแจกให้
โอ้ย
แล้วทำหน้าตาดูๆใส่อีกบอกพี่ ครูตุ้มฝากมาผมเห็นโอเคได้ครับผมก็รับไว้ผมจะรีบอ่านให้ทันทีครับก็วันนี้วันเป็นวันแรกนะครับผมเข้ามารายการเบสเซนอูผมก็อ่านให้เลยครับก็จะมีการจัดมวยนะครับในวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมนะครับศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติดครับเฉลิมพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติวันที่สี่ธันวาคมนะครับก็ชมฟรีครับณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านละกาดนะครับอำเภอบ้านละกาดจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็เป็นพื้นที่ของครูตุ้มศักดิ์หอมสินนะครับจัดโดยนายกองค์กรบริหารส่วนตำบลบ้านละกาดนะครับประกบคู่มวยโดยครูตุ้มนะครับอันนี้ไม่อ่านไม่ได้นะครับเพราะเล่นเอาหนุ่มเทศบาลมาแจกผม
ครับ ครับ
เนี่ยผมโดนหนุ่มเทศบาลอัดครับคู่เอกนะครับเพชรภูธรศรีเมืองน้ำดำครับพบกับแตกหักศักดิ์สมุทรนะครับก็ไปติดตามชมกันงานนี้ชมฟรีครับแล้วอีกรายการหนึ่งที่ฝากมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งอ่ะคุณคุณมดอยู่ที่คุณมดครับ
ครับศึกศักดิ์หอมศีลครับวันพุธที่แปดธันวาคมณเวทีชั่วคราววัดหอมศีลตำบลหอมศีลจังหวัดฉะเชิงเทราครับ คู่เอกเป็นใจเด็ดศักดิ์หอมศีลพบกับจอมจอมยุทธวอลุ่งทวีครับส่วนคู่รองเป็นมาโชเล็กปอพินโยพบกับเลือดเดือดศักดิ์หอมศีลครับ
ครับผมก็ไปติดตามชมนะครับอันนี้ชมฟรีเหมือนกันนะครับรู้สึกคุณตุ้มช่วงนี้เขาเงินเหลือเยอะนะครับจัดให้ดูฟรี
ครับ ครับ
สองรายการติดนะครับอ่าครับ เอส เอ็ม เอส มาครับคุณโอว่าไงครับคุณว่าอ่านอ่านดีกว่า
พี่โอแพ้ความหล่อแต่ชนะคารมครับจากเด็กสุราษฎร์ครับ
ครับผม ถ้าแพ้คารมอีกอีกอย่างผมคงไม่จัดด้วยแล้วครับ
ครับ
เนี่ยกระดูกผมยังดีกว่าหน่อยนึงครับก็ก็ก็นี่ก็คือเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ อีกสักปีหนึ่งนี่ผมว่าเชื่อว่าคุณบอยเขาน่าจะเขาบอกว่าอาจจะไปโกอินเตอร์แล้ว
ครับ
ไปญี่ปุ่น
ครับ
ว่ากันอีกทีเอาครับก็เมื่อกี้รายการภูทรสองรายการนะครับมีรายการในเมืองกรุงฝากกันมาบ้างนะครับก็เอาเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับคุณมดครับวันพรุ่งนี้นี่